สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็จะออกไปทานข้าวข้างนอกนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมืดนี่แหละค่ะ <laughs> ก็ขับรถไปเพียงแป๊บเดียวนะคะ ก็เจออะไรรู้ไหม ก็คือน้องกวาง วิ่งในเมืองเลยนะเนี่ยของดรัมเฮลเลอร์ ซึ่งแอดก็ตกใจรีบถ่ายได้แค่นี้แล้วนะคะ ก็มืดนี่แหละค่ะ <laughs> วันนี้เราจะไปทานอาหารที่ร้านบอสตันพิซซ่านะคะ ที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองของดรัมเฮลเลอร์นั่นเอง
เดินเข้าไปที่ร้านเนาะ เราจอดข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในยามค่ำคืนที่เมืองดรัมเฮลเลอร์ก็ยังบอกเข้าไปในร้านก่อนเด้อตอนนี้หิมะตกนะคะ แอดเห็นหิมะตกแล้วเด้อ ดิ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 เห็นไหมมองเห็นไหมเออดิหิมะกำลังตกเนอะนี่นะคะ คือสภาพหิมะกำลังตกแบบนี้แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับที่พักนะคะ ก็หิมะก็โปรยปรายเป็นเหมือนดังสายฝนถ้าเทียบกับบ้านเราเนาะ ก็อันนี้เป็นในรอบที่มาเที่ยวนะคะที่เห็นหิมะโปรยเยอะขนาดนี้เนาะ ก็พรุ่งนี้คาดว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงมากทีเดียวนะคะ ถ้าหิมะตกความเย็นก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ถ้าวันนี้คืออุณหภูมิประมาณ-7นะคะ เขาคาดคะเนแล้วค่ะว่าพรุ่งนี้จะอยู่อุณหภูมิที่-12 การที่หิมะตกเนี่ยมันจะเพิ่มทำให้การขับขี่บนท้องถนนต้องใช้เวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะ ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ ก็ในเมืองดรัมเฮลเลอร์ก็เป็นเมืองที่สงบมาก สำหรับส่วนตัวแล้วชอบนะคะ เพราะว่ามาเที่ยวแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายไม่ค่อยมีคน แล้วก็เป็นเมืองเล็กๆจริงๆนะคะ ผู้คนก็อัธยาศัยดี ก็เกือบจะถึงโรงแรมแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้ไปเที่ยว2ที่ด้วยกันก็คือที่พิพิธภัณฑ์ ไทเรลนะคะ หรือ Ural Thai Rail Museum นั่นเองก็คือพิพิธภัณฑ์ที่ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เหมาะกับจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ ฝรั่งผู้ปกครองเนาะเขาก็จะสอน แล้วก็จะเล่าให้เด็กๆฟังว่า ความเป็นมาของไดโนเสาร์หรือสิ่งที่พบเจอเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ซึ่งแล้วเขาก็จะดูละเอียดมากเลย ก็เป็นที่ประทับใจของสำหรับตัวแอดนะ แอดรู้สึกว่าเนี่ย เป็นข้อดีของชาวต่างชาติที่ว่าทำไมเขาถึงมีความรู้รอบตัวที่ค่อนข้างเยอะนะคะ คือนอกตำรานี่เขาก็รู้หมด คืออะไรที่เป็นเรื่องโดยทั่วไปเนี่ย คือเขาไม่ได้รู้เฉพาะสาขาวิชาที่เขา ได้มีประสบการณ์หรือได้เรียนรู้เนาะ ก็พูดมาเยอะนะคะเนี่ย พูดไปก็ ขับรถไปเนาะ
เดินทางมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็อันนี้จะให้ชมก็คือ หิมะกำลังตกเนาะ โอ้โห นี่เห็นไหม เห็นหิมะกำลังตกไหม นี่ หิมะกำลังตกนะ ต้องเห็นที่ไฟนะ นี่ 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 นี่นะคะ สาวไทยตื่นเต้นหิมะตกนะคะ <laughs> ไม่เคยเห็นเนาะ <laughs> ดี หิมะตกจริงๆ นี่ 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 ใครชอบวิดีโอที่สาวไทยเจอหิมะตกดีใจก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ เฮ้ยตกเยอะมากเลยเต็มหน้า ดูนะ หิมะตกใส่แอดนี่สาวไทยไม่เคยเจอหิมะนะคะ <laughs> ยืนให้หิมะตกใส่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หิมะตกใส่เด้อแบบนี้แหละ นี่นี่อดทนนะ